คนเราเนี่ยคันเลิกกันไปแล้ว มันสิกลับมาเป็นหมู่กันได้อยู่บ่ฮึ
สำหรับไทบ้านเดอะซีรีส์นั้นเป็นภาพยนตร์คอมเมดี้โรแมนติกดราม่าโดยผู้กำกับสุรศักดิ์ป้องสอน ก่อนจะพูดถึงภาคล่าสุด ขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูความทรงจำตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผู้กำกับสุรศักดิ์ป้องสอนได้นำเสนอเรื่องราวของวัยรุ่นหนุ่มสาวอีสาน โดยผู้บ่าวอย่างจ่ารอด หนุ่มต่างจังหวัดขี้อาย ที่ชีวิตไม่เคยมีแฟนเลย แต่ต้องมาจีบสาว หนึ่งร้อย คน โดยเขาเชื่อว่าต้องมีสักคนที่ตอบรับคำขอการเป็นแฟน แต่ก็เกิดปัญหาขึ้น เมื่อการจีบสาว หนึ่งร้อย คนนั้นต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากทำให้เขาต้องเข้าไปสมัครเป็นภารโรงที่โรงเรียนประถม ซึ่งมีสาวสวยอย่างครูแก้วมาเป็นครูฝึกสอน
หน้าตาอย่างกูสิไปจีบผู้ใดเป็น ผู้สาวครับ มีผู้บ่าวหรือยังครับ
บ่จ้า เขาบ่ให้มี
กูมึงหลอกตัวกูบักนี่แม่ กูว่า กูมักครูแก้วว่ะ
อ้ายก็มี
มึงฮักแก้วบ่ มึงฮักแก้วบ่คันมึงฮักแก้วอีหลีนะมึงต้องไปบอกเลิกผู้หญิงทุกคนที่มึงคุยอยู่
บ่เป็นหยัง เขาเข้าใจ
สำหรับปี สองพันสิบแปด และปี สองพันสิบเก้า ไทบ้านเดอะซีรีส์ก็ไม่ได้รอช้า สร้างภาคต่อไทบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง ทันที เป็นเรื่องราวของเสียง เสือผู้หญิงที่อกหัก พอคนที่รักที่สุดกำลังจะแต่งงาน เขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะขัดขวาง แต่ก็ไม่ได้สำเร็จ เขาเลยคิดที่จะฆ่าตัวตายเพื่อลืมใบข้าว แต่เขากลับทำไม่ได้ เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน เสียงขาดที่พึ่งทางใจ ทางออกที่ดีที่สุดของเขาณตอนนั้นคือการออกบวช เพราะเขาคิดว่าชายผ้าเหลืองจะทำให้เขาลืมใบข้าวได้ แต่ยังมีบางสิ่งที่เขาลืมคิดคือ เขายังมีกิเลสและความใคร่
เจ้าฮู้บ่ว่าเป็นหยังเอื้อยไปเขาเลยคือแต่งงาน เลาท้อง
หลวงพ่อครับ ผมอยากมาบวชเพื่อลืมผู้สาวเก่าผมได้เดะครับ บ่มีอิหยังง่ายกว่านี้บ่ครับ
บ่มีเลย มาบวชแล้วก็สิอยากหนีจากวัด สิมาบวชเฮ็ดหยังซั้น
ปี สองพันยี่สิบ จักรวาลไทบ้านได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับ BNK สี่สิบแปด เป็นไทบ้าน BNK สี่สิบแปด จากใจผู้สาวคนนี้ โดยเดินเรื่องต่อจากไทบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดสอง ว่าด้วยเรื่องราวของจักรวาลไทบ้าน ซึ่งเป็นโลกคู่ขนานกับโลกแห่งความเป็นจริง ที่วงไอดอล BNK สี่สิบแปด ต้องการที่จะทำเพลงซิงเกิลใหม่ในรูปแบบของหมอลำอีสาน และต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่ภาคอีสานเพื่อทำความรู้จัก และเข้าใจในวัฒนธรรมของคนอีสานให้มากขึ้น ในขณะเดียวกันต้องพบกับเรื่องราววุ่นวายมากมาย พร้อมทั้งปัญหาที่ก่อตัวขึ้นในกลุ่ม ระหว่างการเรียนรู้วัฒนธรรมของคนอีสาน
ก็เจเข้าใจว่าซ้อม แต่ถ้าเกิดว่าซ้อมแล้วมันได้แค่นี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ
เรารู้สึกว่า เราไม่เหมาะกับเพลงอีสานหรอก ดวงจันทร์เหรอ ไกลจัง แค่นี้ก็ไกลจากบ้านมามากพอแล้วนะ
ยังฟังหลานยายอยู่บ่
ในด้านของการเป็นหมู่น่ะมันเป็นหมู่ที่ดีเลยเด้ครับ
และล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนังอีสานมาดอบอุ่นตระกูลจักรวาลไทบ้านที่มาในนามของหมอปลาวาฬพร้อมมาดใหม่ไทบ้านแบบโรแมนติกดราม่าเมื่อหมอปลาวาฬกำลังจะเปิดใจให้กับใครสักคนประจวบเหมาะกับจาลอดอยากจะกลับมาเป็นเพื่อนกับหมอปลาวาฬคนที่เคยฮักกันต้องมาลองเป็นหมู่กันสถานะคำว่าเพื่อนที่แฝงไปด้วยความรู้สึกที่มากกว่าเพื่อนและยิ่งพยายามเป็นเพื่อนก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมากกว่าเพื่อนจนจาลอดต้องตัดสินใจพิสูจน์ความรู้สึกที่มันรู้สึกว่ายังรักหมอปลาวาฬอยู่ทั้งทั้งที่ตัวเองนั้นก็มีครูแก้วอยู่แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรจาลอดจะเลือกใครคนที่อยู่เคียงข้างมาตลอดอย่างครูแก้วหรือรักแรกที่ลืมไม่ได้อย่างหมอปลาวาฬติดตามทั้งหมดนี้ได้ในไทบ้านเดอะซีรีส์ หมอปลาวาฬเข้าฉายในบ้านเราวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ
บ่คิดฮอดกันแน่บ่
สิให้คือฮอดในฐานะหยัง
โอ้คันทาน กูกับครูแก้ว มันบ่แม่นความฮักละเสี่ยงกูสิเลิกกับครูแก้วว่ะ
บัดซบ
อีหำบังตา
สันดานหมา เขาขอโทษ แต่กูเห็นหมอเที่ยแรกกูก็ตกหลุมฮักเขาเลยเด้
มีอันผู้ผู้เบาไปไปครับ
เสียใจวันนี้ปวดเขียวโอ้ยบ่ไหวแล้ว
เอาชิบหายกูล้นมือแล้วเปิดไฟ เปิดไฟอัตโนมัติกูตายหมอกูจมใส่มาเสียหมดแล้วกู เอาเปิดไฟกูเอา